เมเจอร์สุขุมวิทเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มีข่าวดีมาอัปเดตกันสำหรับภาพยนตร์พันล้านของปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สอง เรื่อง ตอนนี้ที่อันดับหนึ่ง Inside Out นั้นทำรายได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านแล้ว อีกเพียงประมาณ สี่สิบ ล้านเท่านั้นทำได้อีก สี่สิบ ล้าน ก็จะหมดข้อสงสัยเลยว่าภาพยนตร์เรื่องไหนจะเป็นแอนิเมชันที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลของโลกนี้ เพราะว่าที่ The Lion King เคยทำไว้เวอร์ชันล่าสุดนะครับผู้กำกับเองยังบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นแอนิเมชัน ซี จี มีถ่ายจริงแค่แอฟริกาฉากเดียวเท่านั้น เราก็จะหมดข้อถกเถียงกันถ้า Inside Out สอง แซงขึ้นมาได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เดดพูล วูล์ฟเวอรีน ครับ ตอนนี้รายได้อยู่ในอันดับ สามสิบเอ็ด ของโลกแล้วทำรายได้ไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ แซง Spider-Man Far From Home และ Marvel กัปตัน Marvel ภาคแรกเรียบร้อยแล้วกำลังจะแซง Lord of the Ring ภาค สาม แล้วก็ Aquaman แล้วก็อะไรอีกนะ กัปตันอเมริกา Civil War นะครับ